สวัสดีจ้า เจ้ฟ้ามุกดามาแล้ว จากใจแน่แนว ส่งเสียงทักทาย เอฟ ซี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจ๊ฟ้าพามาชมนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ของ พระธาตุพนมนะคะเพื่อนๆคะ อันนี้ก็คือตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นเส้นที่เราจะลงไป เลาะโขงนะคะ เป็นเส้นที่เราจะลงไปเลาะโขงนะคะเนาะริมฝั่งโขงนะคะ ซึ่งนะคะ ถ้าขับรถขึ้นมานะคะก็จะมาเจอนะคะซุ้มนะคะประตู นะคะซุ้มประตูก็คือจะมองเห็นพระธาตุพนมเลยนะคะเพื่อนๆ จะมองเห็นพระธาตุพนมเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ เสียงกล้องมากเลย นะคะ เป็นถนนสายวัฒนธรรมนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมแล้วก็หลายๆคนก็จะมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือเป็นวงเวียนนะคะเขาจะเรียกวงเวียนนะคะประตูโค้งก็ได้ นะคะแล้วแต่ว่าเราจะเรียกนะคะเพื่อนๆคะ วันนี้นะคะฟ้าสีสวยนะคะเนาะ ได้นะคะ อัปเดตนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะคะ เส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เส้นนี้ก็คือนะคะ รถมานะคะ เส้นนี้ก็คือนะคะเราจะมองเห็นยอดพระธาตุมองเห็นพระธาตุนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือยังไม่ได้เดินเข้าไปใกล้ๆนะคะพระธาตุพนมแต่ว่าฟ้าสีสวยนะคะทางเพจก็คือเอานะคะ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะที่แบบว่าอยู่ไกลๆนะคะเห็นไหมรถท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยค่ะเมื่อนี้รถท่องเที่ยวมาหลายเลยนะคะอันนี้คือบริเวณรอบๆนะคะ รอบๆนะคะ วัดพระธาตุพนมนะคะเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นซุ้มประตูนะคะ ซุ้มประตูคือขับรถตรงไปนี่ก็คือจะเห็นริมโค้งนะคะขับรถลงไปก็จะเห็นริมโค้งนะคะวันนี้เจ๊ฟ้าคือ มารีวิวให้เบิ่งเลยค่ะเนี่ยค่ะ คือรีวิวทีละจุดว่าจุดไหนสวยค่ะอยากมาถ่ายรูปมาเลยนะคะมาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วตรงนั้นนะคะที่เรามองเห็นนี่นะคะ มาจะเป็นนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูแดดแดดนะคะเพื่อนๆอ่าที่เจ๊ฟ้าซูมให้ดูนี่ก็คือตรงนั้นจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าวันนี้เจ๊ฟ้าไม่ได้พาไปเพราะเจ๊ฟ้าเคยพามาแหละล่ะคะเคยเอาลงไหเบิงแล้วนะคะ ก็คือจะไม่ได้พาไปนะคะเพียงแต่ว่าจะนะคะมาอัปเดตว่า จุดนี้นะคะอีกจุดหนึ่งนะคะที่อ่าสวยงามนะคะ ก็คือ เส้นนะคะ เส้นนี้เป็นซุ้มประตูนะคะ แถวๆนี้ก็คือเป็นบริเวณจอดรถนะคะแถวๆนี้ก็คือบริเวณจอดรถวันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยเพื่อนๆแถวนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ร้านค้าซุ้มประตูเมืองแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มองเห็นนะคะยอดพระธาตุพนมเลยอันนี้คือไม่ต้องเดินเข้าไปข้างในนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ ก็คือจะเห็นชัดเจนเลยค่ะ เห็นชัดเจนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะเจฟ้านะคะฟ้าสีสวยนะคะก็พามาอัปเดตนะคะ ที่นะองค์พระธาตุพนมนะคะ ก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆดูว่านะคะเราสามารถถ่ายตรงไหนที่สวยนะคะไม่ได้ไปถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆเราก็สามารถชมได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้นะคะตรงแม่น้ำนี่ตรงนี้มันจะมีทางเดินอยู่นะคะทางเดินข้ามสะพานไปฝั่งทางนู้นนะคะก็จะเห็นนะคะอ่าท้าวเวสสุวรรณนะคะไปกราบไปไหว้ได้เจ๊ฟ้ามาแล้วครั้งก่อนเจ๊ฟ้าไม่ได้ไปครั้งนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะให้ดูว่าซุ้มประตูโค้งนี่ค่ะนี่ค่ะสวยงามมากเลยนะคะเส้นทางถ้ามากลางคืนนี่จะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะ ทางเพจฟ้าสีสวยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ช่อง YouTube เจฟ้าสรรหามาเราว่าวนัวหัวมวลนะคะเส้นนี้ก็คือมารีวิวองค์พระธาตุพนมนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม